อ่ามา ต่อจากเมนูต้มน้ำดำนะเดี๋ยวเราต้มน้ำดำเบื่อจะไปกินกับข้าวมันเล่นะซึ่งนี่ปูกับกุ้งเราหมอเกลือทูดเดิมกับผมนี่หมอหมอไปเลยนี่กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอเดี๋ยวกุ้งข้าวมันเล่นี่จิ้มมาเลยเดี๋ยวเราเราเรา อบเกลือปูกับกุ้งก่อน ใบไก่ นี่ใบมันนะ วางก้อนตาไปก่อน ซึ่งอันนี้ไก่มันตะกร้องต้นนะทุบ อืมทุบ ทุบตึงแบะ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 เพื่อลองลูกลูกกีตา อืม ตับ ปู ให้ทองนะ ให้ทองตัง อืมดีใจ วันนี้เรามันเรา หมออบเกลือกินกับข้าวมันเล่
โอ้สดอย่างแรงเลยนะ
มันเนี่ยเรือ สุกีฬาป้นข้าวเราก็มีวัตถุดิบดีๆได้ทำกินกันลาวอะไรไปเลย
เหนือว่านไหนปู
มันบอกว่าข้าวมันเล่นี่เป็นอะไรที่ว่า นับครั้งได้ครับ เพราะว่าถ้าเธอเขามาทำไม่ไหวครับราคามันรุ่งเบอร์นั้นเราต้องกาวเรือเราข้าวเองตามนั้นครับ เพราะว่าเราจะได้กินเมนูแบบนี้ อืมนะมึกนี่ลองอยู่ทวงกันเรา
ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยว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 
อ่าครับเมนูอบเกลือ เจอมันครับโบ๊ทเรียวครับไม่มีไรมือด่างด้าเรียบร้อยตักเกลือไปเลย เลยก่อน นี่เราใส่ปูไปก่อนนะเผื่อจะให้ปูมันทุกไปก่อนพอประมาณนึงเราเราใส่กุ้งไปทีหลังเพราะว่ากุ้งนี่มันจะทุกไหน เอาไปเลย อ่าเราอบทิ้งไว้แบบนี้เลยครับผม ซึ่ง มาเลย น้ำจิ้มซีซีฟู้ด นี่เราจิ้มมาได้แล้วข้างในนี่มีหอมแดงมีหัวเทียม แล้วก็มีรากผักชี ซึ่งเราใส่เกลือไป แดดแล้วกัน อ่าวันนี้เราจะเอาไว้เปรี้ยวน้ำนะพี่ไก่เพราะว่าเรามีกุ้งดิบกัน
อืม อืม
กุ้งดิบมันคือกุ้งกุ้งกุ้งปลอง
เปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยวเผ็ดใช่ไหม
เรา มันคือต้องเปรี้ยวเผ็ดน้ำเพราะว่าเรากินกับข้าวข้าวดิบ แต่ว่า ตามรูปตามรูปเราครับใช้น้ำตาลนิดน้อยกับเผื่อตัดรส อืม ซึ่ง ปรุงวิธี วางลงไป แค่นั้นครับ ซึ่ง น้ำต้มเน่า ใส่ลงไปเลยปึ๊บอืม อ่าลืมน้ำปลาเราครับ
อ่าน้ำปลาอยู่นู่น เองน้ำปลา
อ่าตรงนี้พอเราได้ไปประมาณนี้นะ อืม ซึ่งอันนี้เราอ้วนอ่าว่าง ว่างปูอบไก่ทุกก็คือเรามาจิ้มน้ำจิ้มแบบวันนี้วันนี้เราจิ้มน้ำจิ้มเราจิ้มเยอะนะ เราก็เลยมันเข้มข้นนิดพอเราได้ คือคือทำเยอะเพราะว่าข้าวมันเล่นี่พอน้ำจิ้มหมดก็คือจบตาวันครับผม คือตาวัน
เล่นเนี่ย
จบเลยพี่ไก่พอน้ำจิ้มหมดเรากินกันได้เลยอ่ะ
นู่นหนับปลา
อืม อ่าถึงน้ำปลาเราใช้ไปประมาณเราก้าวใช้ไปประมาณตาวๆกับน้ำมะนาวนะ บื้อบีบไปเลย บึ๊บ อ่า อย่าปูอบเกลือโอ้ไม่ไปไกล
อืมโอม
ปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังเนี่ย อ่านี่น้ำมะนาวตีเรือเราใช้ลงไป บึ๊บอืม อืม อืม อย่าไปไกล สีสันครับ ไม่ต้องถามนะว่าเซฟไหม เซฟไม้เซฟบออันนานครับนี่
ใส่น้ำตาลนะมะ
ได้แล้วนี่พร้อมแล้วนี่ อืมเอา นี่เรามาเลยเราได้เราปูเราออกไปประมาณลวงหน้าไปก่อนสักนิดนะเพราะว่าปูมันจะทุกอย่าง อ่าไอ้หน่อยไหม นั่งแดงเนี่ย ได้กินนมไปใกล้แล้ว จึง เราเรียกว่าปูลุกนำหน้าไปสักนิดก่อนเร็วนะกุ้ง อ่าเห็นไหมกุ้งนี่เราล้างทำความสะอาดไว้ไม่เดียวนะเราโรยไปเลยเราโรยขอบเราโรยขอบหน้าไปเลยเพราะกุ้งมันจะทุกไง ซึ่งน้ำลกขี้แก้ว โรยขอบตา อืม ออกไปเหมือนเดิมครับผม ประมาณ สิบห้านาที เดี๋ยวเรามาเปิด ชิมกันเลยครับผม อ่ามานี่เลยยาได้ยินเสียงอ้อมปุ้งปังปุ้งปังเลย นี่ครับนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะเราจิ้มเหมือนได้เลยไม่ต้องตามนะครับดูเด็ดเป็ดมันมากเพราะว่าเราต้องกินกับข้องดิบมันก็ต้องแบบว่า เป็ดเปรี้ยวเป็นธรรมดากับอันนั้นเลยซีซั่นเนี่ยก่อนถึงนี้ อ้อมจังเลย มา อบเกลือ อืมโดย อันนั้นน้องไม่เป็นไร นี่ด้านบนกุ้ง
โอม ไอ้โผเลย
ด้านด้านบนกุ้งกับอ่าด้านล่างปูกับอ่าทุกมันเลยนะมาเราจิ้มกันได้เลยเล่เลยว่าเดี๋ยวได้กินข้าวเรา อืม อันนานไปเยอะรอ มาจิ้มน้ำจิ้มมาแน่ไอ้ยาแล้วนะกุ้งเรามีแบบแบบดิบกันเดี๋ยวดิบมันเราเป็นกุ้งปลองนะกุ้งปลองคือว่าว่านมาไปไกลเอามาทำดิบนี่คือสุดเบอร์เลยกุ้งปลองนัวเราเจ็บพิษไปเดียว
ชิมจริงเลยวันนั้นดิบ
อือหือ ไป
อย่าแดงแบบ
จัดการมันเลียนวะ
แดงแป๊บๆเลยนะ เป็นหมอกตักนิด
ผ่านนะจับติ๋มมาเมื่อนี้ข้ามันเล่ทุกคนเรือ มากินข้าวแล้ววะ เรามาเล่นะครับข้าวที่เราหุ้งไว้เด็กเดียวใจอ่านี่ละไม่ อ่าเนี่ยคือว่าข้าวข้าวมันเลือครับ หอมไกลหอมหอมอย่างแรงเลยครับ ถึงนี้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกับ มึกดำต้มเค็ม ปูกับกุ้งอบเกลือครับผม อันนั้นมามามากินข้าวลาวาตรงนี้เลยนี่ นี่กุ้งดิบครับกุ้งปลองดิบกุ้งสดมากเรามากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกุ้งดิบ อันนั้นมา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 กินข้าวข้าวมันเละกับผม